Teke Teke วิญญาณสาวครึ่งลำตัว จากตำนานเฮี้ยนในญี่ปุ่น สู่เสียงขูดที่หลอนกลางรางรถไฟ หากคุณยืนอยู่ใกล้รางรถไฟในค่ำคืนที่เงียบงัน แล้วได้ยินเสียง เทเค เทเค อย่าหันไปมอง เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะเห็นอาจไม่ใช่ของโลกนี้อีกต่อไป ตำนานของ Teke Teke เริ่มต้นจากความเศร้า หญิงสาวคนหนึ่ง ถูกตัดครึ่งร่างโดยรถไฟกลางดึก เธอไม่ตายทันที เธอคลาน ดิ้น และทรมานจนความเจ็บปวดกลายเป็นความแค้น เธอกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนครึ่งท่อนล่างหายไป แขนทั้งสองเป็นเพียงสิ่งเดียวที่เธอใช้ลากตัวไปตามพื้น เท เค เท เค คือเสียงที่เกิดจากศอกของเธอกระแทกพื้นถนน เธอจะปรากฏตัวในที่มืด บนสะพาน สถานีร้าง หรือริมทางรถไฟ ว่ากันว่า ถ้าเธอพบคุณ เธอจะถามคำถามหนึ่ง ส่วนล่างของฉันอยู่ที่ไหน ถ้าคุณตอบไม่ได้ หรือวิ่งหนี เธอจะไล่ตามคุณ เร็วกว่าที่คุณคิด และเธอจะใช้ขอเกี่ยวหรือมีด ตัดให้กลายเป็นเหมือนเธอ ครึ่งตัว เหยื่อของ Teke Teke มักไม่รู้ตัวว่ากำลังถูกล่า มีรายงานจากนักเรียนมัธยมว่า เคยได้ยินเสียงแปลกๆ ระหว่างเดินกลับบ้านผ่านสะพานร้าง พวกเขาหันกลับไปเจอเธอกำลังไต่ผ่านราวเหล็ก ดวงตาเบิกโพลง ปากกรีดร้องแม้ไร้เสียง และร่างที่เหลือแค่ท่อนบนกำลังคลานตรงมาอย่างบ้าคลั่ง มีความเชื่อว่า ถ้าคุณฝันถึงเธอ หรือเคยได้ยินเรื่องราวของเธอโดยไม่เคารพ วิญญาณของ Teke Teke จะตามมา ไม่ใช่ด้วยความเกลียด แต่ด้วยความต้องการเพื่อน เพื่อนที่เหมือนเธอ ตัดขาดจากร่างเดิม และอยู่ในความมืดตลอดกาล มีบันทึกจากหนังสือเก่าในเมืองซัปโปโรปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก กล่าวถึงวิญญาณที่คลานไปตามรางใต้สะพาน ทุกคืนจะได้ยินเสียง เทเค เทเค ตรงเวลาเป๊ะ เที่ยงคืน ยี่สิบสาม นาที ผู้เฒ่าในเมืองนั้นไม่กล้าเดินผ่านที่นั้น และเด็กเล็กจะถูกห้ามไม่ให้เล่าเรื่องนี้หลังพระอาทิตย์ตก แล้วคุณล่ะ เคยได้ยินเสียงนั้นไหม เท เค เท เค อย่าหันหลังกลับเด็ดขาด เพราะเธออยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด และบางครั้ง สิ่งที่ไล่ตามเราไม่ต้องมีขาเสมอไป Teke Teke ยังคงเดินทางไปในความมืด ยังคงตามหา และยังคงโหยหา ผู้ที่เหมือนเธอ แล้วคืนนี้ คุณได้ยินเสียงอะไรบ้างหรือเปล่า